แม่ง PNG เหี้ยบวกกิฟไอสัตว์
壊す。
โอเคครับน้องกูเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักแม่งเลย
ไอ้เหี้ยลิ้นน้ำลายไหลเลยเหี้ยมึงดูดิลิ้นน้ำลายไหลอะ
お前の
หรือว่าเราต้องไปตีกันโลกสองวะ
เออไปตีกันโลกสอง
クソヘドマウント
โตเกียวกู
โลกสองก็เหมือนเดิมได้
โลกสองเซิร์ฟรวม
ไปดิ
おとなしくうちで引きこもってりゃ身の程を知らずに死ねたのに
เฮ้ย อาจจะเป็นโลกสี่นะ
こんなところにしゃしゃり出てきて
เดี๋ยวมึงคอยดูไอ้เหี้ยฉากเหี้ยนี่แม่ง frame rate แม่งตกไอสัตว์
เฮ้ยโคตร ping ไงกูกว่าจะ warp ได้
乗んねえぞゴミ兄貴。
もう分かったろ、リン。
โยนไปเลย
เดี๋ยวได้ข่าวว่าชั่วโมงที่แล้วคิชเน่มัน
เรือระเบิดเลย
お前は俺を理由にしなきゃサッカーも
ชั่วโมงที่แล้วคิชเน่แม่งขายดูดิเผื่อมีคนซื้อเยอะ
ขายจริงไม่ได้โม้
俺の影として生きる
ไป
เผื่อมีคนซื้อเยอะเนี่ยเปิดเข้าเซิร์ฟเวอร์หลักไม่เหมือนคนใช้คิชเน่นี่คือตายหาย
เรือหายไปเลย
เอ้าเรืออยู่นี่ เอ้ามันหายไปไหนวะไอ้หายไปไหน
もう二度と俺を理由にサッカーなんかすんじゃねえよ。
แม่งเบียวบอล
นี่ใช้อันนี้อาวุธที่โกงที่สุด
こいつに言われた言葉の意味が今やっと腑に落ちた。
เอ้ยทำไมพวกมึงไม่อยู่แล้วทำไมกูไม่ปิงวะ
ไม่ ping งี้เลย
気持ち
ไปโลกสองแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่นี่แล้ว
อยู่กูปิงทีเลยเนี่ย
壊さなきゃいけないのは
เดี๋ยวกูจะไปโดนตบไปดูที่เล่นคนดู <laughs> สู้ของยุคใหม่ไม่ได้
สู้ไอ้เพชร
เออ
สู้ได้แน่นอนข้างหัวฟรี
สู้มังกร
ライ
ไม่มีใครใช้มังกรแล้วตอนนี้ ไม่มีใครใช้มังกรแล้ว
のいい価値
เอ้ยมีกูไง
แต่ก็ยังมีคนใช้เยติอยู่ดีอะ
เออกูทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละเจอมังกรเข้าไปกูก็วิ่งหนีหนีไม่ทันเลย
จะไปไม่ได้เนี่ยเปิดเผาตื่นดีกว่าเยอะเลย
もう嫌だ。
กูเปิดวิ่งวิ่งหนีแล้วกูวิ่งหนีอย่างเดียวเลย
の憤りを信じろ。
เดี๋ยวแบบ ไปลูกหนึ่งแม่งเลย
ไอ้มึงว่าของมันจะตามกูทันไหม
ไม่ทันมิงมันแดดได้โรนิแมนมันแค่3 รอบอะ
วีเฟสมา1-1กัน
กูอยู่โลกสอง
เอ้ยไอ้ปิงดี เอ้ย
ดีดีอะไร
50
มันเพิ่มมา100อะ
すごいぞリン。俺とサッカーしろ。
150ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวว่าขอตีขอ enchant ดาบชิตะ
まだその顔できん
กูใช้มิงเนี่ยนะ
เดี๋ยวมึงดูดิเหี้ยแม่งบูโลก frame rate ตกไอ้เหี้ย ป้ามึงเหมือนเอาแอนิเมชันมาเลยแบบแอนิเมชันคนอื่น
ping เท่าไหร่
อุ้ยไอ้เชี่ยชิตาติดไฟ <laughs> วันนี้
กูเข้าไปเลย
ลงดียัง
วันนี้
เฮ้ยทำไมอาวุธกูมัน
ฝั่ง ไปฝั่ง
ส่วนก็เป็นคัมภีร์ mystic จริงเลย
กูไม่เห็นได้มั้งเลยกูได้
กูได้แล้วดาบพูดได้ติดกูยังได้เลยมึงไม่ได้ได้ไงวะ
กูได้ skill รวมอะ skill cooldown ลด 20% แต่แม่ง damage หายไป 15%
แต่มันบอกว่าติดไฟทำไมดาบกูไม่เห็นมันจะขึ้นเอฟเฟกต์ไฟเลยวะ
โดนหลอกแล้ว
มันเกลียด
เฮ้ยเข้ามาเจอเพื่อนกูเฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟนี้ไม่มีคนไทยเลยแต่เซิร์ฟนี้คนไทยเยอะมากเลย
มันก็ ติดไฟ
เซิร์ฟเต็มอะ
มึงมาเซิร์ฟกูดิ
กูต้อง reset วะ
เจอคนไทยเต็มเลย
เซิร์ฟเต็มอะ
เว้ยแต่ ping ดีมากเลย ping ดีมาก
เซิร์ฟเต็มไปดิ
ไปโลกสองไม่โย
เซิร์ฟนี้มีนักล่าค่าหัว3 คนไอ้ย2 คน
เอ้ยเพชรว่าโหดกาวิตี้ไปเล่นดีกว่าวะน่าสนุกนะว่า
ดาวอน
<laughs>
แอลคนอื่นสิไม่ว่าไอ้เหี้ย
แค่ผลมังกรนี่
เฮ้ยเราขอกวิตี้ได้เปล่าไม่ใช่ ไอ้ยมันเห็นกูใช้ control แล้วมันจะมาตีกูเฮ้ย
ใช่เหรอวะ
เซิร์ฟเต็มอะ
แบบเอ้ยกูไปหาเซิร์ฟหลักดีกว่าวะเฮียสนุกกว่าเยอะเลย
เซิร์ฟเต็ม เป็นเซิร์ฟเต็มมาทำไง
ทำใจนะ
ไม่สนเว้ยเซิร์ฟอะไรก็ได้ที่มัน ping 94 เงี้ย
เหี้ยไอ้เนี่ย Blox Fruits but very good เฮ้ยชื่อไม่งโคตรเฟี้ยวไอ้เหี้ย Blox Fruits but very good
บอกคุณบัตร ping
โอ้ใช้เซิร์ฟที่ดีแม่งไม่มีคนไม่มีค่าหัวเยอะวะ
นั่นแหละเซิร์ฟโป
โอ้โหเซิร์ฟแม่ง ping 64เฮียไม่มีใครเลยเนาะกูไปเลย
no
ต่อเดี๋ยวมันไม่ ping ไว้เฮียมันเป็นไอ้นี่เลยเนี่ยหว่าไอ US อะเซิร์ฟ US อะเซิร์ฟ US ไม่ ping อะ
import
มึงพูดอะไรของมึงไงมาร์ค
เซิร์ฟ US ไม่ ping
เซิร์ฟ US ไม่ ping ก็เฮียแล้ว ping ดิ
เดี๋ยวมันก็ ping สไป
ไม่อะมันขึ้นแค่120อะ ไม่ช่างเถอะแล้วก็ไม่อยู่แล้วแม่งคนเริ่มทยอยออกแล้ว
เอ้า ว่าจะทำเฮียอะไรกันแน่เนี่ยเอ้า
เหี้ย ไอ
เนี่ย
เนเธอร์แลนด์
เฮ้ย
มันอยู่โซนไหนวะเนี่ย
เนเธอร์แลนด์ด้วยมึงเคยเจอใน Blox Fruits
ไม่เคยเห็น
ไอ้เซิร์ฟสุดยอดไปเลยอ่ะเนเธอร์แลนด์นี่เซิร์ฟอะไรเอ่ยนี่น่าเข้าจริงๆเลยวะ
อะไรเอ่ย
เซิร์ฟ question mark ไม่บอกโอ้โหเซิร์ฟอะไรเอ่ยโอ้โหไอ้เกีย20 ล้านนะน้อง
อะไรโคตรอันตรายไหมครับหมาป่าบิดเบี้ยว
โอ้30M ไหมน้องแถม ping ด้วย โอ้
เอ้า
กูขอเล่นดีวิเนี่ยได้ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเซิร์ฟอะไรเอ่ยไอ้สัตว์
มันจะปิงวะปิงเนี่ย
ส่งเป็นเซิร์ฟอะไรเอ่ยจริงๆเลย
เอ้ยไอ้ผล portal จะแพ้ control ไม่ได้ดิอย่ามันเสียศักดิ์ศรีนะเพื่อน จะแพ้ control ไม่ได้
หนีไปไหนไม่ได้
เอ้ยมึงจะหนีไอ้มันหนีกูเอ้ยเดี๋ยวมันจะแพ้ control จริงนะเนี่ย
เฮ้ย แพ้ได้ไง control ยังตีจ้าไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เออเจ้ามันตีไม่ได้เลยฉลามก็ตีไม่ได้ตีเหี้ยไม่ได้เลย
ตีได้แต่ไอ้เพชรอะ หยอกหยอกหยอก
เออตีไปได้
รีวิวลงทางลงรีวิวทงรีวิวทานได้ปัญญาอ่อนหน้าคนดีกว่าไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้ว เซิร์ฟ ping กูต้องล่าคน เฮ้ยเซิร์ฟ ping ดีเซิร์ฟ ping ดี เซิร์ฟ ping ดี
มีคนดีวะ มีคนดี
เซิร์ฟ ping โอ้มีเลียวผ่าได้เดี๋ยวจัดหน่อยต้องจัดหน่อย
นายอัน คนกาฬสินธุ์
เหี้ยแมวเป้าไอ้สัตว์
เพชรคนจังหวัดอะไร
กูคนจังหวัด
เพ <laughs> ชรจังไร
เขาอยู่อเมริกาไงอเมริกาวังนายเหี้ย รัชโยธิน
ทำไมกูจอย
เฮ้ยเซิร์ฟ ping ดีมากเลย87อ่ะ
ไม่ใช่กูฆ่า portal ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเก่งแล้วตอนนี้
เซิร์ฟ ping ดีมากเลย87แล้วเซิร์ฟยังไม่เต็มเลยอ่ะ โอ้นายออกไหม แม่งคนมันออกไอ้เหี้ย
แล้วเต็ม
เซิร์ฟใคร
หลายคนเลย
ไอ้ของพี่มันออกไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นออกไปแล้ว
เข้ามาละ
มันโดนกูตบแล้วแม่งออกเลยเหี้ยเฮ้ยมันใช้ portal มันใช้ control ได้ไงวะเฮ้ยกูมันเก่งเลยเหี้ย
21 ล้านเลย
เฮ้ยมันพอเท่าเยอะจังเลยเซิร์ฟเวอร์นี้
ไอ้21 ล้านนั่นเพื่อนกูรู้จักกู
入ったか
เฮ้ยหมวก buff damage ดาบแรงจังวะ
ยิง
ได้
เฮ้ยโมจิหมุนหมุน
อยาก control สองคนเลยมึงเห็นไหมนาย
เวนโด
เยอะยังวะ อันไหน room จริงเนี่ย mastery มันทำให้ room ใหญ่ขึ้นนะปะ
ไม่ได้ทำให้รู้ใหญ่ขึ้น
เออ room ใหญ่ขึ้นขนาดนี้มันยังใหญ่เลย600 ม้า
อยู่ที่350อยู่ดีเว้ยยังไงมันก็ตามที่350อยู่ดีหลังจาก350มันก็ไม่ใหญ่ขึ้นแล้วมันก็เท่านั้นแหละ
โอ้ ก็แรงขึ้น
ไอ้มาเซิร์ฟเต็มอ่ะ
เออผลดาบ600ม้ามันจะเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยดูดง่ายกว่าเดิมมั้งกูว่า
เหมือนเดิม
อะไรนะผลม้าลอยม้า
ผลมาลอยมา เอ้าทำไม skill มันวะ
แม่งแหลกเลย
เฮ้ยเลียวผ่านฟอร์แก๊สว่ะไอ้เหี้ย
ตึงเลยวะ
น่าเท่เลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเยสมีคนสมเฮ้ยสุ่มผลในมังกรว่ะต้องเข้าไปซิงหน่อยเข้าไปชิงหน่อยน้อง
เป็นสิ่ง คนจีนแน่นอน
แบบซิง เฮ้ยออก safe zone มึงโดนกู ผลมังกรมึงหายแน่
เล่เฮียโมจิเฮียนี่มันทำเฮียอะไรของมันวะเฮีย
ไหนวะตัวไหนวะไอเนี่ยนะ
ไอมารีนอะเนี่ย
แล้วไอ้นี่ใครอะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวแป๊บเปลี่ยนฝั่งก่อน
ตลกเซอ
กูอยู่ฝั่งผิด กดผิดฝั่ง
เดินเล่นเนี่ย
หาย ตัวตนของจริงกูมาแล้วน้อง
ไม่เหมือนคนไม่มีกูดูคาเฟ่เห่า ตลกเซอ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ
แต่เอาจริงๆพอท่อแม่งโคตรเบา control แม่งโคตรเบาเลย
แรง
เบาดิ
skill Z แรง
เบา skill มันเบาอะ เบามาก มันก็ถึงไม่เล่นกันนะ
กับผลใช้ดาบแมน
ผล ย้ายเซิร์ฟมาย้ายเซิร์ฟ
ย้ายไหม
ย้ายเซิร์ฟไงหาเซิร์ฟที่มันมีนักล่าเข้าหัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมัน
นี่
ping ป่าวะทำไมมันไม่ขยับเลย ping
ไปดู
ไม่เอาแม่ง ping ไอ้เชี่ยออกเกมเลย แม่ง ping ออกเกมไปเลย
โอเคเซิร์ฟนี้ lag
กูเนี่ย
ย้ายเซิร์ฟเลยเอ้ยเซิร์ฟนี้ลื่นนี่ว่ะเอ้ยเซิร์ฟนี้ lag เลยลื่นว่าดู ping กัน เอ้ยเซิร์ฟนี้ลื่น
เฮ้ยเอิร์ธมันเอาเข้าเซิร์ฟมาเลยน้องมัน
กูมาแล้วล่ะ
combo
อยากโดนจังเลย
โดนมัน combo อ่ะว่าน่าสนุกนะ
เฮ้ยกูว่าเจอโมจิเหมือนกันวะเฮีย
อยากโดนจังเลย
โทษทีว่าเพื่อนกูเล่นผล
อุ้ย
control
เอากล้าเปล่าน้อง
ไอ้แม่งไอ้แม่งกูเปิด room แล้วแม่งวิ่งหนีกูเลย
ไอ้เหี้ยว่ามันเป็นตัวในโมจิเนี่ยเหี้ยมันกระเด็นแปลกๆไอ้เหี้ย
เอ้ยเอากูลุมอยู่ปะเนี่ย กูโดนลุมมันจะมาลุม control ทำไมวะ แม่แล้วกูกลัวที่ไหนอะมาดิ
ตายน้องเล่นคนปิง
มันลุมกูมันลุมกูมันลุมกู
เล่นคนปิงสนุกจังเลย
มันลุมกูมันลุมกู ไอ้เหี้ยไม่สนุกเลย
<laughs> เฮ้ยผล control มันแก้ลุมได้ป่าวะ
มันแก้ได้ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์แม่ง skill ขาตายเฮีย เปิด V4 พ่อมึงตายอ่ะมึงกลัวกูอะไรขนาดนั้น
โอ้
ไอ้กลัวกูเก่งเกินไปวะ
เก่งดิ
โอเคเลยกูตายละ
อ๋อไอ้เฮียนี่โปรเนี่ยว่ะสักกูว่ามันต่อยกูโดนได้ไง
เยสเยสเยส combo กูดูด
นี่ไง
เลือด
เฮ้ยแรง หุ้ยเฮียแม่ง
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนได้ไง เอ้า bro นี่ไง
ไอ้นี่มันมาแล้วกูมาแล้วน้องโดนกู ไม่ดูดไม่โดนวะ หนีหนีหนีมึงหนีผลดังได้ไงผลโมจิมึงโกงกูอีก
เอ้า
อ้าวไปไหนละเอานู่น
เรียบร้อยตาย
กูโซติดตัวไม่ติดวะ
เฮ้ยกูโดนลุมกูยังชนะอีกอะกูไม่เก่งว่ะ
เยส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 แม่งหาจังหวะไอ้เหี้ยแม่งหาจังหวะเยส
ไอ้เฮียนี่โปรเนี่ยว่ะไอ้สัส โปรแม่งเดินมาต่อยกูไอ้เหี้ย
กูเริ่มไม่อยากใช้แล้วเนี่ย control แม่งเล่นยากไอ้เหี้ย
เอาได้มาดิ
สนุกเดียวแต่แม่งเวลาโดนลุมแล้วแม่งโคตรเหี้ยเลย
หาจังหวะไอ้เหี้ย
โดนสแปม skill มีไป
เฮ้ยกูชอบจังเลยอะแม่งหาจังหวะไอ้เหี้ยเออแม่งมันหมัดก็ใส่กูปุ๊บไอ้เหี้ยนี่แม่งหมัดก็ใส่กูต่อไอ้เหี้ยกูชอบจังเลยอะไอ้เหี้ย
เอ้ยกู30M แล้วไอ้เหี้ย
เขา
ข้าวหัว
เฮ้ย
มองไม่ทน
กู
คนเต็มแล้ว
ข้าวหัวตกไปนานแล้วตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
โหดจ้า
เอ้าทำไม skill Z ไม่ถึงวะ เอ้ยไม่ใช่ skill
โอ้ย
เหี้ยพวกมึงไงไอ้เหี้ยใช้ของ meta กันไอ้เหี้ยโดน control ตบ
ปิงปิงเอ้ยมันไม่เซิร์ฟมัน ping วะแป๊บ ดูก่อนทำไมเซิร์ฟมัน ping อยู่ดีมันก็ ping อยู่กดไม่ติดเอง
ทับ rework dragon เฮียอะไรมันวะ <laughs> ทับ rework dragon เฉยเลย
มันคิดว่าเป็นมันเจอวิธีสุ่มผลใน YouTube ไงแบบสุ่มแล้วได้แน่นอน 100%
ไอ้เหี้ยวัยรุ่นเชนค้าง
โอ้ยแม่ง rework dragon จริงไอ้เหี้ยแม่งแมกมาเลย เหี้ยแม่งมาตื่น โย่
เฮ้ยกูตีโดนได้ไงวะเนี่ย
วัยรุ่นเชนค้าง
ทำไมกู
ทำไมมาถึงว่าเปิดโปรใส่กูยูมึงกลัว control กันเนอะ ไอ้พวกเฮียนี่แม่งจังไรไหม
ปืนกูอัปเกรดยังวะ อยาก enchant แรงๆกว่านี้ปืนพิษมันมี enchant แรงๆสุดเลยวะ เดดซิ่ง
เบอร์เนี่ย
เออเนาะ
เบอร์ skill ไม่โดน
เฮ้ย Dragon rework เนี่ย
เดี๋ยว Dragon rework เอาไป
โอ้ yes sir
เดี๋ยวมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยแปลกแปลกแปลก
อ้าวรัวเลยอ่ะ
เฮียนี่โปยโดนกูฆ่ากี่รอบก็ไม่รู้
มึงโดนแล้ว เอ้า
ไม่มีหนึ่งหนึ่งไอ้น้อง Blox Fruits อ่ะมันไม่มีหนึ่งหนึ่งนะ Blox Fruits อ่ะหนึ่งหนึ่งไม่มันไม่มีอยู่จริงเว้ยเข้าใจเปล่า
เอ้า skill กู bug เลยอ่ะไอ้ bug ลงข้างล่างอะน้อง
เนี่ยโปรเฮียนั่นไอ้แกล้งแม่งพอแม่งจะเดินไปไหนกูใช้ผลดึงแม่งกลับมา
เอาผลดึงกลับมา
ไม่ชอบจริงเลย Blox Fruits ไม่มีหนึ่งหนึ่งหรอกนะ ไว้กูหาเซิร์ฟเวอร์อื่นหน่อยไม่น่าจะมีคนตึงละกูว่า
Bro
ตอนเย็นไง
ตอนเย็นไง เย็นมาก
กดลงเซิร์ฟไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวไม่ทันแล้วมึงกดไปได้มึงกดรีตัวแป๊บเผื่อมันเกี่ยว นี่บอกว่าเข้าได้ปะเข้าไม่ได้
ว้าว
อันนี้
ว่า ping 300
โอ้
กระโปรงปลอม
ไอ้เชี่ยมันกูหลุด อ๋อไม่ได้หลุดละ
<laughs> สรุปเราไม่หาเซิร์ฟอยู่แล้ว
ต้องเล่นจิตวิทยาเข้ามารีนแล้วค่อยไปเข้าไพเรต
อ๋อกูไม่ได้เปิดฮาคินะไอ้กูไปตีมอนไม่เปิดฮาคิ ไอ้เซิร์ฟสิงคโปร์
โกเพน
อะไรอะทำไมหาเซิร์ฟสิงคโปร์ไม่เจอ
โก
เฮ้ยไอ้เซิร์ฟดีอีกแล้วไอ้เชี่ยเซิร์ฟดี
เทรดน กูเล่นมั่วเลยน้อง
เดี๋ยวแป๊บ
มั่วเลยไอ้น้อง
จิตวิทยาเราต้อง
กูได้เงิน
เล่นมั่วเลยไอ้น้อง
ไปฝั่งมารีนก่อนแล้วค่อยไปไพเรต
มึงมั่วเลยไอ้น้อง
เอ้ยกูเจอคนใช้บนช็อปอะไรกูกลัวแล้วตอนนี้
เออกูเจอคนเจอคนตอนนี้กูกลัวแล้วตอนนี้
เฮ้ย
ไอ้พูดไม่เหมือนนะ
ชอบ
พูดถึงหมู
<laughs>
มาละจิตวิทยา
วันนี้ปัญญาอ่อนพูดแทรกอะจำคำไม่ได้
ย่าไปย่าไปพูดไป อย่าบาไม่ได้
เออกินพญานาคไม่ได้
ยาบาหยัน เออกินพญานาคไม่ได้
ทำไม
เออ
เออ
มันจะโผล่มาเจอเซิร์ฟเดียวกันไหมเนี่ย
เอ้า ปิง
มันจะโผล่มาเจอเซิร์ฟเดียวกันปะ
ไม่เจอ
จะเจอแหละ
ไม่เจอ
เป็นไปได้ดิ
ไม่เจอ
เฮ้ยนี่ไงกูเจอ10 ล้าน ping 300
แบบเดี๋ยวกูไปหาสไปเดอร์แมนก่อนนะเนี่ย
ping 300
ดูสไปเดอร์แมนขอดูสไปเดอร์แมนหน่อย เปิดละ
เฮ้ยเจอ 30 ล้าน
มัน
ping 300เหมือนกันเลย
โอ้โหสไปเดอร์แมนนี่เนี่ย
เฮ้ย30 ล้าน easy อะ30 ล้าน easy มันเก่งขนาดนั้นเลย
โหดโหดโหด โหดโหดโหด
โหดโหดโหด
เฮ้ย ผลดักสายฝนนี่มันดี
โหดเชื่อโหดเหี้ยวิ่งอย่างไวเลยเหี้ย
โหดโหดโหด
ผลดักสาย
โหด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 
วิ่ง เขาว่าไงว่า30 ล้านเลยนะ
30 ล้านวิ่งอย่างไว
ผลดักสายฝนนี่มันดีจริงๆเลย
ดีดีรักไรผลดี
เอ้าไม่ถึงเนี่ยวะ
ไอ้ไอ้ตอนนี้พี่กำลังลำบากว่ะกูโดน3 รุม 1คนโดนรุม3 1
ไหนวะเข้าไม่ได้เซิร์ฟเต็ม
โอ้ย
แต่ไม่รู้เข้าได้ปะตอนนี้
เฮ้ยเซิร์ฟนัวเซิร์ฟนัว มึงต้องเข้าไป
อย่างนี้ต้องเล่นด้วย
มาเซิร์ฟมึง
ทำไมมันต้องรุมกูกูทำอะไรผิดกูแค่เล่น control เอง
อะไรนะ
ทำไมเซิร์ฟมึงเต็ม
ผมมาแล้วล่ะ กูจอยถูกคนปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มึงพูดใหม่ดิเสียงมึงช็อตไหนเพชร
พ่อมึงเสีย
เสียงมึงช็อตอ่ะ
ยาฮู
เฮ้ย เรียวผ่าสู้กับคิสเนะอยู่ตอนนี้
มึงเสีย เซิร์ฟมึงเต็มไอ้ควาย
เต็มมือ
เอ้ยแต่คนนี้เขาเล่นฝีมือนะเว้ยคนนี้เขาเล่นเซตฝีมือฝีมือก็เฮียเล่นสามดาบไปสัตว์
เอ้ยไปสามคน
เอ้ยกูเดี๋ยวรอนี่ก่อน
แปะ
เอาไหนมันอยู่ไหนกันอะ
ไอ้เหี้ย กูเข้าชิบหายเลยเหี้ย
มันเต็มเหรอวะแป๊บนึงอะ เอ้ยมันยังมีคนเข้ามาได้เลยมันยังไม่เต็มเลย
นั่นมันไม่ใช่กู
เนี่ย
มึงจะตีกูปะเนี่ย
ตีอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงโดนแล้วไอ้
ว่ามันตีกันอยู่อะอยากเสือกอะขอยิงหน่อยดิ
เออ
ขอยิงหน่อยดิ
มึงก็
มึงขอไม่เสียบขอดูก่อนดูเชิงก่อน
เอ้า
เฮ้ยมีคนเล่นปืนพิษอะไอ้เหี้ยตึงกูไม่สู้แล้วกูไม่สู้
เต็ม
กูออกเซิร์ฟก่อนดีกว่าแม่งเริ่มบ้าอะไรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมังกรเข้ามากูออกเลย
เอ้า
มังกร
กูโดนเลย
เป็นยกสะพานใส่ <laughs> ยกสะพานโยนใส่มัน
แม่งแปลงร่างต่อหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
โยนสะพานใส่
ยกสะพานโยนใส่ เออเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้นะฮะ
เด็ดแม่งกูเล่นแล้วไอ้เหี้ย
นายแดง
ต่อยศพันธ์
เฮ้ยนายแดงจริงเนี่ยมันเผ่ามนุษย์เนี่ยนายแดงจริงนายแดงจริงไม่ได้โม้
เออนายแดงและนายเขียว
กูโยนสะพานมาแล้ว
นายแดงไง <laughs> กูเดินมาอยู่ด้วยเลยอันตราย
ไม่ระเบิดวะ
<laughs> สะพานไม่ระเบิดเนี่ยสะพานไม่แตก
ทำไมสะพานไม่ระเบิด
เฮ้ยเซิร์ฟนี้คนน้อยอ่ะไอ้เพชรแต่ว่ามัน ping
ไอ้เหี้ยใครมัน30 ล้านมั้งวะตัวนั้น30 ล้านอันนี้กี่ล้านเนี่ยอันนี้ 8 ล้าน
เซิร์ฟกำลังดีๆเลยแย่แม่งเซิร์ฟเต็ม
เฮ้ยเป็นมาแล้วไอ้เหี้ยเผ่ามนุษย์เผ่ามนุษย์
เออ
เดี๋ยวแบบกูดูให้ก่อนเดี๋ยวกูจอยเฮดไปเผื่อเจอเซิร์ฟดี
ไอ้ควายกู กูอยู่ใน control
ไอ้เหี้ยกูเข้าตามไอ้มากูเจอเข้ามาเจอไอ้
มันเล่นสายปืน เอ้ยกู
ๆเฮ้ย
ทุกคนก็อยู่เซิร์ฟเนี่ยแหละเพชร
แม่งเปิดประตูหนีกู มึงกลัว control นะ
เฮ้ย
ไอ้มันกลัว control นะมันกลัว control
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
8 ล้านเลยนะค่าหัว8 ล้านเลยนะ
เฮ้ย
เอ้ยแต่กู control เนี่ยมันใช้
ล้าน
portal ไอ้สัตว์
น่ากลัว
พอเข้าออกไปร้านหนี control
เฮ้ย
บ้าของมึงเยอะไอ้เนี่ย
เออ
ไม่แปลก
เสือกแม่ง
บิวอะไรของมันวะเนี่ยบิวโคตร
เดี๋ยวแป๊บ
แล้วยี่นี่ใคร
เอ้าแล้วตีกูเหี้ยอะไรเนี่ย
กูเนี่ย
เอ้า
อะไรอะอะไรอะทำไมหลายตัวจังอะ
เราเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยไอสัตว์มึงพูดเหี้ยอะไรกูนักหนาเนี่ย
เว้ยมาละเอ้ยอยู่ต้องเล่นไปเผานุชไว้เฮียมันจะได้โซไกลๆหน่อย โซเร็วๆหน่อย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอย่างตึงเซิร์ฟเวอร์ 30M
ไหนวะ
นี่เอ้า
เซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์ 30M มี 30M คนเดียว
เซิร์ฟเวอร์อย่างตึงเลยเฮีย
เออเซิร์ฟนี้ไม่มี 30เป็นคนเดียวมีกูคนเดียวเนี่ย
มี 30M คนเดียวเฮียที่เหลือแม่งโปรหมดเลยเฮีย
ที่เหลือมันโปร
เอ้ยที่เหลือแม่งเป็นไก่ตันไอ้เฮียที่เหลือเป็นไก่ตัน
โหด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 
ที่อะไรแมวเข้า
เฮ้ยเขาไม่เคย ว่าผู้มีความชำนาญ
โอ้มีแต่10 มีแต่30หนุกไอ้เฮียเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เลย30M
ประมาณนี้อะ
ไม่หนุก มีแค่คนเดียวลากไปเท่านั้นไอ้เหี้ย
ด่าแล้วเสียผลประโยชน์เนี่ย
บอกเอ้า เอ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนล่อตูดแล้ว
นึกว่า
เว้ย
ลองแบบ
โดนลุม
เฮือ
ไอ้มันจะกลัว control ทำไมว่าทำไมมันถึงออกนอกวง control
ไปนอร์เทอร์แลนด์นี้มันจะเป็นยังไงวะเซิร์ฟเวอร์นอร์เทอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์
โอ้ ping 1,000ไอ้เหี้ย
ปิง 1,000
เซิร์ฟเวอร์นอร์เทอร์แลนด์
จังหวะ
โอ้ยมังกรมังกร มังกรเสือมังกรเสือมังกรเสือ
มังกรเสือ
เอ้า
หลบยังไงเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
จะเข้าไปเล่นด้วยเลย
มังกรเสือ
มังกรเสือมังกรเสือ
กูว่าไม่
เออมังกรเสือมังกรเสือ
ไปว่าเซิร์ฟเวอร์มันเต็มแน่เลยว่ะไป ว่าเซิร์ฟเวอร์มันเต็มแน่เลยถ้ากูจอยไป
บ้าไปที่นี่
เอ้ยเวทไออาวุธเนี่ยนี่มัน warp ติดตัวง่ายด้วยไอจิติ จิติสมัยก่อนไอควันเนี่ย เหมือนมัน auto แล้วมันก็ล็อกติดตัวไปเลย พี่
อืม
ลองบินเล่นอยู่บนอากาศดิไอเพชรมันล่างใหญ่
อ้าวเข้ามาแล้ว
พี่ลองกระโดดเล่น
โอเคไอ้
เชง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 
เซิร์ฟ ping
เออเอ้ยไม่เห็นติดตัว
ping แน่นอนเลย
เออมันเห็นติดตัวเลย
ping มากต้อง ping
แต่ตอน
มึง
แน่
แรกมันติด
มโนไปเองไอ้เหี้ยมึงมโน
โอ้ยนะ
เฮ้ยไม่
ไอ้
มันโวย
ping
จริง
ping เยอะหนุกเลยดิไม่ ping อ่ะ
พี่ลองแดดอยู่บนอากาศดิ แดด
เดี๋ยวอันนั้นคืออะไร
มันมาแล้วไอ้
เป็นควันแล้วเหรอมันเป็นควันแล้ว
มันมาแล้วมีคนมา
ว้า
ไอ้เพชรโดนแล้วตอนนี้
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกูไม่ช่วยมึงนะกูไม่ลุม <laughs> กูไม่ลุม
เออกูก็ไม่รู้
กระโดดกระโดด
แต่กูรู้สึกเหมือนมันมั่ว <laughs> มันจะตีกูอ่ะมันจะตีกู
เฮ้ยอะไร มนุษย์นั่น ไอ้มนุษย์นั่นคืออะไรมนุษย์นั่นคืออะไร
เออเหี้ยมนุษย์นี่คือเหี้ยเลย <laughs> มนุษย์นี่คืออะไรอ่ะ
มาร์กก็อยู่ด้วยไหวเหี้ย กูนึกว่ามันอยู่คนละเซิร์ฟไอ้เหี้ยมาร์ค
อยู่เซิร์ฟเดียวกันหมดเลย เพชรต้องสู้ให้ได้นะไอ้เหี้ยสี่ตัวตอนนี้มีสี่ตัวตอนนี้มีสามตัวกำลังลุม pirate อยู่ตัวเดียว
เออ
มันเป็นศัตรูกูอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้แม่งไม่โดนวะ
ไอ้กูว่าไอ้เพชรมัน
โอ้ยไม่กินกูเหี้ย
แย่แล้วเลยไอ้มึงว่าไอ้เพชรมันแย่ยัง เดี๋ยวฮู้ โอ้ยกูโดนละ
เยอะมาก
บราซิล
เฮ้ยกูดูดช่วยกูดูดช่วยกูดูดช่วย
โอ้ย
กูดูดช่วย
นี่ไง กูเจอ
นี้ ก็นี้
นี่
กูใช้ผลอะไรดีเบื่อแล้ว
เอาไปไหนไปนู่นเหรอ
เดี๋ยวทีเล็กไหมหรือใช้อะไรดี
เอ้า
ไป
แม่งหนีไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ตามกูไม่ตามแค่นั้นแหละ
ไหน <laughs> จอขาวดิจอขาวดิ
กินล่างมากเลยเหี้ยมันเก็บหมดไปคุยโมยังเร็วอ่ะ
กูไม่ตาม
หนี เฮ้ย
ดูดู <laughs> ดูดู
ไอ้เหี้ยมันเสือก <laughs> เสือก
เฮ้ยอยู่ดีมันเป็นมันอยู่ดีมันเป็นขนาดนี้วะเกิดอะไรขึ้น
แล้วไปเฮียอะไรกับกูนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์กูยืนดูอยู่เฉยๆเฮีย
เฮ้ยกูดึงกูดึงกูดึง กูดึงกูดึง ดึงช่วยดึงช่วย
โอเค8 ล้านตาย <laughs> มันตายเร็วจังวะเนี่ย
กดผิด skill ได้เลยตรงนี้ กูว่าเมื่อกี้
มัน stun ไม่โดนนี่ครับเมื่อกี้มัน stun ไม่โดนแล้วก็โดนกูสวนแล้วก็ตายเลย
กูไปแล้วไปหาอยู่แล้ว
เหี้ยเดฟเฟน
แล้วมันจะกลัว control ทำไมวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยมันมีคนเขียนเขาว่าเฟนไว้เหี้ยเพื่อน
ไอ้เพื่อน
Hello my friend หรือเปล่า
มึงก็ละตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ไอ้กูไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ไอ้กูไม่ตลกไอ้เหี้ยหนีเลย
ดูดไม่เปิดไม่ให้เปิดเกมไม่ให้เปิดเกม
มึงก็ถอยกูมาแม่มึงก็ถอยกูมาเออ
เอ้ยเอ้ยใครวะ
อย่า
มาดิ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 
ใครอ่ะ
มาดิมาดิ
ทำเหี้ยอะไรกันตรงนั้นวะ
เหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยโดนดูดวะทำไมกูโดนดูดวะใครวะ
เดี๋ยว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 
เป็นสงบนิ่งไว้เล็กน้อย
ตามสุดตามสุดเนี่ยเปิดเป่า นี่แหละบันเทิงแน่
ไม่มี ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะค่าหัวตัน
ตามสุดตามสุด
ไปไหน ไม่ตึง
ไอ้ถึงแบบต้องใช้กราฟตี้เลยอ่ะเนี่ยมันขับเลย
เฮ้ยมันประตูหายไปแล้ว
เดี๋ยวกูใช้บ้างเดี๋ยวแบบกูรอนี่ผู้แบบถ่ายเดี๋ยวกูใช้เลย
เข้ามาตรงนี้
สนุกแน่ไอ้เหี้ย ใช้คือสนุกแน่นอนเกมมันจะเป็นเกมมันทันที
ไอ้กูเข้าประตูแล้วก็เปิดมังกรเนี่ยเปิดร่างเต็มเลย เอาไงวะมึงไง
เหี้ยว่าอะไร
เอาไงวะ
ข้างนอกไม่โดนแต่ข้างในโดนยับไอ้เหี้ย
ไปเลยพอติดตาม
มึงเอาไงวะเอาไงวะ
เนี่ยแบบ combo สุดโหดดึงมาแล้วก็ดูดต่อ เฮ้ยสูงเป็น combo นะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
combo ที่ดูด เฮ้ย
เอ้ยแต่เพชรมันเป็นโจรสลัดมึงโดนกูยิงตายไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยขี่
น่าเหลือ
ไม่ดีไหมอันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟวีนะ
เป็นเซิร์ฟหลัก
ตายแล้วเสียค่าหัวเล่นสนุก
เซิร์ฟคิงคอบบ้า
อะไรนะ
ฮะ
เซิร์ฟคิงคอบบ้า
อย่าพูดภาษาจีน ตรงเหล่าช่างเหมือน
เย็นใจ วอเตอร์
เฮ้ยเอาเห็นมังกรพิการ
เอ้ยไอ้มังกร Resident Evil นี่หว่า เจ๊นี่อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรข้างล่างไว้ผลแสง
เอามาเถอะผลกัน
เห็นมังกรพิการนั่นเหรอวะ
ไอเว เดี๋ยวไป
还是那个เขาว่าอยู่
แม่งยืนอยู่ข้างล่างแม่งดูกูตีมอนนี่โดนกูเยี่ยง
เฮ้ยแกวิตี้ว่ะ เกีย เกีย
มันวับหนี เฮียตึงจังวะ
เฮ้ยคนสมัครกลางคนส